ข้อดีเคยคือเขาน้ำหนักเบาประมาณนี้ยกได้สามสิบกว่ากิโลเวลาเราจะขึ้นฟุตบาทขึ้นที่สูงๆก็เอาหน้าขึ้นก่อนก็จะเบานะครับแล้วก็ยกท้ายขึ้นตามถ้าจะยกทั้งคันก็สามสิบกว่ากิโล ประมาณนี้ขับขี่ก็ง่ายเพราะรถมันเบานะครับขึ้นไปนั่งอย่างนี้เราจะปั่นออกแรง เหนื่อยแล้วกลับบ้านไม่ไหวบิดคันเร่งกลับได้หรือว่าจะนั่งอย่างนี้ สบายๆแล้วก็ขี่เล่น ถ้าขี่เก่งๆนะครับขี่อย่างนี้ได้เลย แล้วก็นั่งสบายๆไปจอดคุยกับใครก็มีพนักพิงด้านหลัง ประมาณนี้ ขี่เก่งๆแล้วก็อาจจะยกล้อข้างหนึ่งได้เลยนะ ขี่สนุกครับ พอรถน้ำหนักเบา เป็นทรงจักรยานกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะชิ้นส่วนเขาไม่ได้เยอะเหมือนรถไฟฟ้าที่เป็นคล้ายๆรถจีนเป็นรถที่ผลิตในไทยนะครับกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับสเปคความเร็วอยู่ประมาณสักสามสิบนะครับวิ่งเร็วสุดลองวิ่งดูประมาณนี้ จุดเด่นอีกอย่างเลยของ